สาวไดมอนด์ควงหนุ่มโคราชยึดจ่าฝูงแบบไร้พ่ายเลกแรก ขณะที่ทีมท้ายตารางชายหญิงรวม สี่ ทีมตกชั้นเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้กลับมาพบกับ Volley Mania กันอีกครั้งนะคะ กับการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบแปด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นเกมนัดสุดท้ายของเลกแรกค่ะ จัดขึ้นที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ หกถึงแปด มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งก็สนุกสนานแล้วก็ได้ทีมนะคะ ที่จะไปแข่งขันในเลกที่สอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเริ่มกันที่คู่ไฮไลท์กันก่อนค่ะ ในประเภททีมหญิง แก่นนคร วี ซี นะคะ ที่ต้องบอกว่าตกชั้นไปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วค่ะ นัดนี้นะคะ ลงสนามนัดสุดท้ายของเลกแรกค่ะ ดวลกับ Diamond Food Fire Chef Air Force นะคะ ซึ่งเป็นแชมป์เก่าแล้วก็เป็นจ่าฝูงของตารางในขณะนี้ค่ะ เกมนี้นะคะ Diamond Food จัดเต็มทีเดียวนะคะ ส่งผู้เล่นสตาร์ตัวหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออมสิน ศศิภาพรจันทวิสูตร ทิชากรบุญเลิศ วิภาวีศรีทอง แล้วก็น้องนุกนิก ณัฐนิชาใจแสนมือเซตหน้าใสค่ะ ลงสนามนะคะ แล้วก็เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวค่ะ เอาชนะไปได้แบบสบายมือนะคะ สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ค่ะ เกมนี้วิภาวีนะคะ ดาวตบของ Diamond Food ทำแต้มสูงสุด สิบหก คะแนน รองลงมาเป็นออมสิน ศศิภาพรนะคะ ทำไปได้ สิบห้า คะแนนค่ะ แล้วก็ทำให้ทีมแชมป์เก่านะคะ ชนะ เจ็ด เกมรวดนะคะ มี สิบเก้า คะแนน คว้าแชมป์ของเลกแรกไปครองแบบไร้พ่ายด้วยค่ะ ด้านทีมแก่นนครนะคะ แข่งไป เจ็ด นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ หก มี สาม คะแนน รั้งอันดับ เจ็ด ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ไปต่อกันที่สุพรีมทิพยชลบุรีอีเทครองจ่าฝูงนะคะ แข่งไป หก นัด ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง นัดค่ะ พบกับ แซลมิง อาร์ เอส ยู วี ซี ซึ่งแข่งไป หก นัด ชนะ สาม แพ้ สาม นัดเกมนี้สุพรีมนะคะ ที่มีทั้งหน่องปลื้มจิตถินขาว มลิกากันทอง แล้วก็ปิยนุชแป้นน้อย ริเบโรของทีมนะคะ ก็ยังคงเล่นได้เหนือกว่าค่ะ เอาชนะไปได้นะคะ สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เกมนี้ค่ะ มลิกากันทองก็ทำแต้มสูงสุดของเกมนะคะ ทำไปได้ สิบ คะแนนทำให้สุพรีมนะคะ ชนะ หก แพ้ หนึ่ง นัดค่ะ มี สิบเก้า คะแนน จบตำแหน่งรองแชมป์ของเลกแรกค่ะ ส่วนแซลมิงนะคะ ชนะ สาม แพ้ สี่ มี แปด คะแนน จบอันดับที่ หก ของตารางค่ะ ก็รอดจากการตกชั้นนะคะ ไปร่วมแข่งขันในเลกที่ สอง กันต่อ ทีนี้มาดูผลการแข่งขันคู่อื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ นครนนท์ชนะสวนกุหลาบนนท์ วี ซี ไป สาม เซตรวดนะคะ ทำให้นครนนท์แข่ง เจ็ด นัด ชนะ สาม แพ้ สี่ มี สิบ คะแนน จบอันดับที่ สี่ ของตาราง ส่วนสวนกุหลาบนนท์ค่ะ แข่ง เจ็ด นัดนะคะ แพ้ เจ็ด นัดรวดค่ะ ไม่มีคะแนนตกชั้นเรียบร้อยนะคะ ขณะที่นครราชสีมา คิวมินซี วี ซี ค่ะ ชนะขอนแก่นสตาร์ วี ซี ไป สาม เซตรวดโคราชแข่ง เจ็ด นัด ชนะ ห้า แพ้ สอง มี สิบหก คะแนนอยู่อันดับ สาม ของตาราง ส่วนขอนแก่นสตาร์นะคะ ชนะ สาม แพ้ สี่ มี เก้า คะแนนจบอันดับ ห้า ค่ะ ข้ามมาที่ฝั่งของประเภททีมชายกันบ้างค่ะ ต้องบอกว่าสนุกไม่แพ้ฝั่งทีมหญิงเลยนะคะ เริ่มกันที่เกษตรศาสตร์ วี ซี ค่ะ ลงสนามเกมนี้นะคะ พบกับนครราชสีมา คิวมินซี วี ซี จ่าฝูงของตารางค่ะ แล้วก็คว้าแชมป์เลกแรกไปแน่นอนแล้วนะคะ เกมนี้เนี่ยหนุ่มนครราชสีมาค่ะ ทำได้ดีกว่า แล้วก็เอาชนะไปได้แบบสนุกนะคะ สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด และ สามสิบต่อยี่สิบแปด นัดนี้นะคะ วันชัยทัพวิเศษกัปตันทีมของโคราชค่ะ ทำแต้มสูงสุดนะคะ ที่ สิบหก คะแนน ตามด้วยคังกันชามิราบีหลังทีมชาติมองโกเลียของโคราชนะคะ ก็ทำไปได้ สิบสี่ คะแนน พร้อมกับทำให้ทีมนครราชสีมานะคะ ชนะรวด เจ็ด เกมนะคะ เก็บได้ ยี่สิบเอ็ด คะแนนเต็มค่ะ คว้าแชมป์ของเลกแรกไปครองด้วยผลงานแบบไร้พ่ายค่ะ ไปต่อกันที่อีกคู่หนึ่งค่ะ กอกูดคาบาน่าอันดับ สี่ ของตารางค่ะ ชนะ สาม แพ้ สาม ลงสนามพบกับ ไดมอนด์ฟู้ด ไฟเชฟ แอร์ฟอร์ส ทีมรองจ่าฝูง ที่ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง นัดนะคะ เกมนี้ค่ะต้องบอกว่านักตบหนุ่มกอกูดคาบาน่าค่ะ ก็เล่นได้เต็มที่นะคะ แต่ว่าก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของ ไดมอนด์ฟู้ด ได้นะคะ ทำให้จบเกมเนี่ย ไดมอนด์ฟู้ด ก็เอาชนะไปแบบขาดลอยค่ะ สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เกมนี้ภูสิทธิ์โพนรินทร์นะคะ ทำแต้มสูงสุดที่ สิบแปด คะแนน ทำให้ ไดมอนด์ฟู้ด นะคะ ชนะ หก แพ้ หนึ่ง นัด มี สิบเจ็ด คะแนน จบที่รองแชมป์ของเลกแรกนะคะ ส่วนกอกูดคาบาน่าแข่ง เจ็ด นัด ชนะ สาม แพ้ สี่ มี เก้า คะแนน จบอันดับ สี่ ของตารางค่ะ มาดูผลการแข่งขันในคู่อื่นๆกันต่อเลยนะคะ โดยยากุซ่าชนะพยัคฆ์เซนเซ สาม เซตรวด ยากุซ่าค่ะแข่ง เจ็ด นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ หก มี สาม คะแนน จบอันดับ เจ็ด นะคะ ตกชั้นไป ส่วนพยัคฆ์เซนเซค่ะแข่ง เจ็ด นัด แพ้ เจ็ด นัดรวดนะคะ จบอันดับ แปด ก็ตามทางด้านของยากุโซตกชั้นไปเช่นกันค่ะ ส่วนพิษณุโลก วี ซี ชนะปลูกปัญญา สาม เซตรวดค่ะ พิษณุโลกแข่ง เจ็ด นัด ชนะ ห้า แพ้ สอง มี สิบหก คะแนน จบอันดับ สาม ขณะที่ปลูกปัญญาแข่ง เจ็ด นัด ชนะ สาม แพ้ สี่ มี เก้า คะแนน จบอันดับ หก ของตารางค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มาดูบทสรุปของตารางคะแนนหลังจากที่ทำการแข่งขันจบเลกแรกไปแล้วนะคะ มาเริ่มกันที่ประเภทหญิงกันก่อนค่ะ จ่าฝูงของเลกแรกเป็น ไดมอนด์ฟู้ด นะคะ ตามมาด้วยสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค นะคะ อันดับ สาม เป็นนครราชสีมา คิวมินซี วีซี อันดับ สี่ นครนนท์ อันดับ ห้า ขอนแก่น สตาร์ วีซี ค่ะ อันดับ หก แซลมิง อันดับ เจ็ด แก่นนคร อันดับ แปด สวนกุหลาบนนท์ วีซี นะคะ อันดับ หนึ่งถึงหก นะคะ ก็จะเข้าไปเล่นในเลกที่สองกันต่อ ส่วนแก่นนครและสวนกุหลาบนนท์ค่ะ เป็นสองทีมที่ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนตารางคะแนนของประเภททีมชายค่ะ จ่าฝูงนครราชสีมา คิวมินซี วีซี ค่ะ รองจ่าฝูงนะคะ เป็นไดมอนด์ฟู้ด อันดับ สาม พิษณุโลก วีซี อันดับ สี่ กอกูดคาบาน่า อันดับ ห้า เกษตรศาสตร์ อันดับ หก ปลูกปัญญา อันดับ เจ็ด ยากุโซ และอันดับ แปด พยัคฆ์เซนเซค่ะ อันดับ หนึ่งถึงหก จะไปแข่งขันกันต่อในเลกที่สองนะคะ ส่วนยากุโซและพยัคฆ์เซนเซ สองทีมก็จะตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในเลกที่สอง หรือว่าสัปดาห์ที่เจ็ดค่ะ ก็จะแข่งขันกันที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า มกราคมนี้นะคะ เรียกได้ว่าการแข่งขันก็ค่อยๆขยับเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ อยากให้คุณผู้ชมติดตามกันต่อนะคะ แล้วกลับมาพบกับ Volley Mania ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ